น้อยผู้ใด
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาทักทายกันพ้อกันย่ำค่ำย่ำแลงนะคะพาพี่น้อง FC ตามแนวทางตัวเลขนะคะมอง ซึ่ง พาพี่น้อง FC มา เซียนเด้อค่ะเด้อเซียนคำนวณเราคำนวณเลข เข้าทุกงวดเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้งวดนี้งวดวันที่1ธันวาคม2564นี้ แอดก็เลยพาพี่น้อง FC มาเบิงแนวทางตัวเลขเพิ่นว่าจะมีตัวใด ถืกใจตรงใจพี่กับพี่น้อง FC บ่เดี๋ยวเฮามาเข้าไปเบิงไปลุ้นนำกันเด้อค่ะเด้อ คือเก่าค่ะท่านผู้ชมขอ เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดตัวเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องรัตมณี channel ค่ะ มาค่ะบาทนี่มาไปเบิ้งตัวเลข ค่ะวันที่1นี่แหละคุณแม่ เฮงเฮงบักปังปังเฮงเฮงหมันหมัน
เอามาเบิ่งเลย ให้พี่น้องได้เห็นบ่ต้องเอาหลายตัวเด้อ เอาหน่อยๆแก่นๆคนค่อยนิยม
หน่อยๆแก่นแก่นแข็งแข็ง
เฮาค่อยสิดัง
เริ่มแล้วบ่นี่
บ่
ติ
ก็เตือนกันไว้แต่ว่า
เอา <laughs> เอามาเตือนกันก่อนมีสถิติมาบ่
เตือนก่อน
มีสติ
เพิ่นเริ่มแล้ว
เตือน
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามื้อนี้มาขอแนวทางเด้อ
เล่าเสียกไหมสวัสดีเล่าเลยสาธุ
เราเลยสาธุนะครับ
<laughs>
ยังสิ้นอยู่
ยังติด
อยากถาม
ค่ะ
ในรูปแบบเดิมๆ
ความเป็นไปเป็นมาแต่เข้า ยังอยู่ในผ้าเหลืองกะเคยได้ให้กันอยู่นะครับ
ไปบิณฑบาตเนาะ
ไปบิณฑบาตก็เคยได้ให้กันอยู่ บ่ตรงกะเสียดบ่เสียดกะตรง แต่ว่าก่อนๆได้ยินข่าวว่าถูกลอตเตอรี่อยู่ดีเนาะปีใดหึ
ปีนี้ล่ะบ่แม่นบ่
ปีกายครับปีกาย
ปีกายเนาะ
รางวัลที่สองบ่
ปี 2500
63
63ซึ่งตอนนั้นอยู่กลางๆปีเนาะ
ครับ
กลางๆปี
ถึงรางวัลที่ใดก่อน
รางวัลที่สอง
วันที่สอง
สองใบบ่
สองใบ
บ่ธรรมดา
ใช้หนี้ใช้หนี้บ่พอ <laughs> เป็นคนหนี้หลาย
<laughs>
ก็ถือว่าเราดวงดีอยู่เราถูกรางวัล
ใช้หนี้แหน่เฮ็ดบุญแหน่
แม่น
ครับ
อ่ะ
มาปรับปรุงบ้านนิดหน่อย
ค่ะบัดนี้เอารางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับ
<laughs> ก็หวังเช่น
<laughs>
บ้านนี้
กันล่ะว่ามันสิเข้ารึบ่เข้า
ขออนุญาตถามแน่ว่างวดหลายๆงวดที่ผ่านมา1 2 3 4 5จนฮอดงวด วัง แต่ละวังวันที่1บ่ อืม ของวันที่หนึ่งถือบ่ใกล้บ่ได้เฮ็ดบ่
วันที่ 16
โอ้ช่วงนั้นบ่ค่อยได้เฮ็ดมันติดงานช่วงที่ว่าเร่งงานปรับปรุงศาลาวัดเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันบ่ค่อยได้เฮ็ด ตัวเลขปานใด
อืม
บ่มีเวลาได้เขียนได้คำนวณแต่ว่าก็เบิ่งคร่าวๆได้แต่เบิ่งคร่าวๆว่า
ครับ
มันสิมาจั่งซี้จั่งซี้แต่บ่เคยได้เฮ็ดแบบรูปแบบจับคู่ไว้จักเทื่อ
ครับ
บ่มีเวลาพอ
อืม
ตกค่ำมาก็ โงยหัวลงก็แม่นหลับโลดจั่งซี้นะ
อืม
มีแต่เลขหลักไว้
แม่นมีแต่หลักไว้
จับคู่อ๋อ
แล้วเรื่องจับคู่บ่ได้จับจักเทื่อ
ค่ะ
แต่มามื้อนี้ก็ยังอยากถามหาสถิติเดิมอยู่เดะ
อืม <laughs> สถิติเดิม
ผู้ได้ถือสถิติมานำบ่
บ่ได้เอามา
อืม
แบตก็เบิดตอนนี้ก็สิว่า
อืม
สถิติเก่าเจ้าของบ่
หมายถึงว่าอันเลขที่มันออกงวดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ เลข
งวดบางกี้ก็มี
อิหยังก่อนนะ 761บ่
แม่นจ้ะ
แมนมี
761 นะ
761
032761
03
หกตัวจำได้
อืม
3 2
ครับ
7 6 1 เนาะ
61 อืมครับ
อันนี้จะเป็นสูตรแรกที่เคยคำนวณเนาะที่เคย
นั่นล่ะ ครับ
ค่ะ
คำนวณเคยได้ ข้างล่างคือ
คือ57แม่นบ่
แม่น
57นะครับ
57
5 7ก็ อันนี้ก็คือใส่สูตรบวกเนาะถ้าผู้ใดถนัดก็สามารถเฮ็ดตามได้เนาะ
ครับ
ตรงนี้7ก็ได้8ได้11ได้7ได้2ได้3ได้0ก็เริ่มเอามาบวกกันเป็นตัว y ลักษณะสูตรตัว y
อืม
18บวก11เป็น19 7กับ2ได้9ได้3 3กับ9 12 9กับ19 9 2 18 28มันนี้28บวก12เป็น40พอดีเนาะ แม่นบ่
28กับเท่าไหร่ก็
28กับ12 เป็น 40พอดี
แม่นจ้ะ 40
ซึ่งตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้สามารถแยกได้ก็คือว่า4กับ0ตัวไหนจะมานะครับแต่ตัวเก่งที่แบบว่าหาเด่นสุดเนาะเด่นสุดจะใส่สูตรนี้
ครับ
ก็คือ เอา1มา เอา1มาตั้งเนาะ บวกด้วย5อันนี้คือบวกด้วย5ก็จะเป็น6นี่ได้ตัวเด่น1ตัวแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ดึงจากเลขบนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ดึงจากเลขบนมาอันนี้ดึงจากเลขล่างก็คือเอา7มา ตัวนี้บวก1ก็จะได้8
อันนี้สูตรหาเลขเด่น
นี่ก็คือจะเด่น 8สำหรับ864หรือ860นี่ตัวใดมันสิมาประกบกัน
ค่ะ
ซึ่งผมก็เบิ่งจังซี่บัด เห็นตัวเด่นแล้วผมก็เบิ่งว่า1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ก็7 8 9 0 1 2 3 4เลขหลายๆตัวนี้ เราพยายามเบิ่งใส่ตัวเด่นเลยว่าเราสิเอาไปคู่กับหยังนะครับ4ใจจริงนะตอนนี้ผมอยากบอกพี่น้องเลยว่า ตัวที่มักเนาะตัวที่มักที่ผมเบิ่งไว้ในตาม อันนี้ก็เป็นกำลังเด่นเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งจะเอาตัวนี้มาเป็นตัวรอง ผมอยากจะคิดว่าณตอนนี้นะครับ มีอยู่สองคู่ที่มักชอบเนาะ
ครับ
มี264เนาะมี264กับ648นะครับ มีเลขสองคู่สองชุดนี่
ครับ
ที่เป็นตัวที่มักที่สุด ณตอนนี้
อืม
อืม
ก็คือว่าดึงจากนี่แหละดึงจากชุดเรานี่ว่าแล้วเราก็มาเบิ่งว่าเลขเด่นเลขรองมันมาแบบใด แล้วเราก็มาโยงใส่กันแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดโยงได้ดีกว่าผมนะโยงได้ดีกว่าผมหรือว่าตัดได้เก่งกว่าผมก็ยินดีนะยินดีแบ่งปันว่า จะให้ไปวิเคราะห์นะครับ
ไปจับคู่ล่องเบิง
ให้ไปวิเคราะห์จับคู่ลองเบิ่งนะครับ
จับคู่เอาเอง
ว่า ซึ่งผม จะจับตามชอบนะก็คือแบบนี้
ค่ะ
ในลักษณะนี้
อันที่ตีกรอบไว้นั่นบ่แม่นจับคู่แม่นบ่
บอครับอันนี้คือ ทำหาตัวว่ามันมีกี่ชุดแค่นั้นเอง
ครับ
ถ้าผู้ใดนะครับผมบอกว่าถ้าผู้ใดทุนหลาย ซื้อตามนี้กลับไปกลับมาก็ถืออยู่
ก็ได้
แมน
อ๋อ
มันซึ่งถ้าเฮ็ดแบบนี้มันจะเป็น32คู่มันก็จะดูหลายไป
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะมาคัดเลือก
อืม
จากไหนคัดเลือกจากตัวเด่นตัวรองนะครับตัวเด่น2ตัวนี้ แล้วก็ตัวรองตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เขาจะเอาไปใส่ก็เลยเอามาเป็น648จะมักไปตัดก็ได้
อื ม
แล้วก็มัก264จะเอาไปตัดก็ได้
โอ้
ซึ่งคันที่ไปตัด26ก็มีตรงนี้เนาะ
ค่ะ
จะไปตัด 64จะไปตัด64มันก็จะเป็น
ก็เข้าเยอะ
มันก็จะโค้งไปไกลแน่6กับ4มันอยู่ไกลกันเนาะ
อืม
ซึ่งก็เลยเอาเป็นว่า648นะ
ค่ะ
6แล้วก็48ข้างล่าง
48ก็มีอยู่ในกรอบนั่นแล้ว
ใช่ครับ แม่นครับ
โอ
ไผสิ้มัก 68 เลยก็เอาตามนี้เลยนะ
เปิดไฟ ต้องกด
ค่ะ
โอ้มีไฟด้วย
ไป
ค่ะ
เอาบานนี้สองตัวนี่อันนั้นคือสามตัวอยู่ในวงกลมครับ
แม่นครับ ถ้าตัดก็ตัดในนี่
อัน นี้เราว่าตัดเรียนได้
นัดนั่นนี่
แม่นตัดก็คือตัดในนี่
จับคู่ได้อยู่ในกรอบอยู่ในวงกลม264กับ648นะแม่นบ่
ครับ
แม่นถ้าผู้ใดมีความสามารถตัดได้เก่งกว่าผมผมก็ยินดีเด้อสูตรนี้บ่ได้เป็นสูตรหวง
ก็มีแค่เลขอยู่ 1 2
ครับ2ชุด
3
ถ้า
มีเลขอยู่สี่ตัว
ครับ
นะครับ
ถ้าจะเป็นตัดไปตัดมานะ
ครับ
ค่ะลองจับให้เบิ่งเนี่ยเป็นหยังค่ะ
แบ่งนะบ่แบ่งออกนะบ่
จ้า
ครับเอาลอง
แม่นค่ะ
กระจายเนาะ
แบ่งดูเอากระจายลอง
กระจาย
เขาเอิ้นว่า
มึงดูเอา
กระจาย
กระจายเลข
มันมีเลขอยู่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ
มันก็จะมี26เนาะ26 ก็ไปกลับ
ครับ
ค่ะ
เอาเอง
ครับ
แล้วก็46 46
อืม
48
ค่ะ
แล้วก็ ให้42ด้วยแล้วกันเนาะ
ครับนั่นคือครบแล้วมันบ่
มันก็จะเป็นซ้ำนี้ถ้า ไปกลับเองอีกมันก็จะเป็น เขาเรียกว่า8เนาะ8คู่
ครับ8 คู่
8 คู่
8คู่
8 หาง
ถ้าไปบนบวกล่างก็16
16เนาะ
<laughs>
บาทนี้
หลายอยู่ดีเนาะ
บาทนี้ มักตัวใดครับขันแม่นสิหยิบลอตเตอรี่สิหยิบคู่ใดนะครับสิเด่นตัวใดครับ
เด่นตัวใดเต้
คันยิบลอตเตอรี่ผมสิไปยิบ2คู่นี้
สามตัวเนี่ย
นี่ แมนครับ ผมสิไปยิบนี่
สามารถออกเลขหน้าเลขหลังได้
ครับ
สามตัวหน้าสามตัวท้ายได้เนาะ
ครับ
อ่ะหมุนให้พี่น้อง FC เบิ้ง เราบอกว่า จับคู่เอาเองก็ได้ ถ้าบ่มักที่อัน ว่าความสิเรื่องว่าหลวงพี่เนาะ
เนาะ
อัน ทิศ ให้จานก็
ทิศนี่ละ
เทศ
เอาทิศเนาะ
บ่ทันได้หดอยู่
ว่าท่านได้หมด
<laughs> เอิ้นจานมันสิหัว <laughs>
<laughs>
เอาเลขสองสุดสองตัวนี่มักตัวใดครับ
นี่ ขีดเส้นใต้ให้แน่จ้ะ วงกลมให้หน่อย
มัก
เด่นตัวไหนค่ะ
เด่นเด่นติ เด่นเด่นก็มี
เดี๋ยวหาปากกาแดงให้ก่อน
64กับ48เนาะ
เดี๋ยวเธอเอาปากกาแดงค่ะเอาปากกาแดง
64กับ48เอา
มีชอบเนี่ย64หรือ46เนี่ยกับ 48ที่
ครับ
ค่ะ
มักสุดๆเนาะ
เอาขีดเส้นใต้สีแดงเป็นตัวเด่นเนาะจ้ะ
แม่น
ตัวเด่น
วงวะ
ค่ะ
วงก็จะเป็น เนาะ ใส่มือเดียวอาที
ว่าเป็นหยังจ้ะว่าเป็นหยัง
ของบ่ของบ่รู้ <laughs> อยู่กับทางผม
ค่ะเป็นสูตรคำนวณเนาะจ้ะเนาะ
แมน
สูตรอันนี้เพิ่นเอื้นสูตรหยังจ้ะ
สูตรตัว Y
ถ้าตัวนี้ก็สูตรตัว
บ่
y นะครับ
มิสเตอร์วายน่ะบ่
ส่ วนชุดนี้ก็จะเป็น หาคู่ดูว่ามันจะสลับยังไงนะครับซึ่งมันก็สลับได้หลาย
อืม
ครับ
ถ้าสำหรับผู้มีทุน หลายๆคนก็สิเอาตรงนี้ไปเล่นครบเลย
อืม
ก็จะไปเล่นครบตัดไปตัดมาครบนะครับส่วนหาตัวเด่นนะครับผู้ใดที่มักเลขวิ่งนะครับถ้ามักเลขวิ่ง
เอาวิ่งให้เพื่อนนะครับ
ก็อยากจะแนะนำจังสี่จังสี่นะครับหรือจังสี่ไปวิ่งเลยนะครับ
อืม ค่ะ
วิ่ง 6 วิ่ง8 วิ่ง4วิ่ง 0
มีเลข 4 ตัวนี้ไปวิ่งเลย ครับ
เป็น เลขเด่น
ครับ
เลขเด่น
เด่นสี่เด่นศูนย์เด่นหกเด่นแปด
หลายๆงวดที่เคยเฮ็ดมานั่นสูตรนี้บ่ครับสูตรที่เขาดีครับ
แม่นครับ ครับแม่นครับ
สูตรนี้ที่เขาดี
ผมเสียดบ่อยๆก็ย้อนจับคู่บ่ถูกอันที่จริงนะ
ที่จริงเลขเนี่ยมันมาอยู่แม่นบ่
ถ้า แม่นมันมาในนี้
ครับ
ซึ่งก็โอ้
อุ้ย โอ้โหโอ้
ต่ อสิบ่มาจับเลขให้บ่เนาะบาด
ต่อเงินบ่
ตัว
<laughs> ต่อเงินต่อทองหรือว่าต่อแนวใด
ต่อมาแล้วพี่น้องครับ
ซึ่งก็บ่อยากให้ใกล้เนาะหาลางเที่ยมันปั๊บ
โอ้
ครับ
บ่ไว้ใจนะ
มันมากับแสงไฟนี่แนวมัน
เอาสูตรนี้คือสูตร Y ตัว Y นะครับซึ่ง
แม่นครับ
อาจารย์ให้เอิ้นอาจารย์ซะเนาะเพราะว่าเราก็ เบิ่งแล้วก็เราก็รู้สึกว่าสิซ้ำซ้อนพอสมควรนะครับ สำหรับสูตรคำนวณของเราบ่ธรรมดานะครับ ตอนที่เพิ่นยังอยู่ใน
ผ้าเหลือง
ผ้าเหลืองอยู่นั่นเราก็ให้บ่หลายตัวนะครับ บ่ต่ำป้งกระเสียด บางเที่ยเราก็ได้นะครับเราก็บอกว่าเราถูกอยู่เพราะว่าบ่ได้ติดตามเราทุกงวดบานนี้จะพาพี่พ่อน้องมาติดตามทุกงวดนะครับทุกรอบ งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดวันที่1ธันวาคมงวดที่16ผ่านมาถือบ่ครับหรือจังใด
16ผ่านมานั่นผมไปพลาดครับผมได้อัน67มา
ครับ
ผมได้67มา ได้67มาแล้วมันผัดออก671เนาะเอ้ย761 เนาะ
761 ครับ
ไปได้7667บอกว่าเจ้าของมักตัวนี้หลาย
ครับ ครับ
พ่อไปซื้อนะครับพ่อไปซื้อแล้วมันผัดออก
ครับ
761ก็เลยพลาด
พลาด เอางวดนี้สิเป็นยังไงนั่นเอา อันสำหรับแนวทางตัวเลข ของอาจารย์นะครับ อาจารย์
ตะกี้ใส่สายาหยังตั้งแต่ตอนบวช
จังว่า
เออวันนี้ก็เอา
ใส่อิหยังก็อาจารย์นนดูบ่เคยได้ยินว่าเคยได้ยินเอิ้นเนาะ
<laughs> เออ
คือสิว่าอาจารย์นั่น
มากว้าง
น้องโน่ซะหึ
น้องโน่เนาะ
เป็นอาจารย์น้องโน่ซะไปตอนนั้นก็เราก็อยู่ข้างพุ่นเนาะใกล้โน่นดู
ครับ
บัดนี้เป็นอาจารย์โคกน้องโน่ก็แล้วกันนะครับ
แล้วแต่สิเอิ้นผมก็บ่ได้ช่ำชองบ่ได้เก่งอิหยังมากมายแต่ว่าก็วิธีหาก็คือใส่สามสูตรนี้หานะครับ
ครับ ครับ
พอใส่สามสูตรนี้หาแล้วก็พยายามวิเคราะห์ เอาว่าเลขมันเป็นตามาแบบใดนะครับ
ครับ
ซึ่งงวดนั้นเนาะก่อนที่จะได้สึกออกมานี่มันมีฝัน
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวสิเราต้องคิดเรียบเรียงเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใด สึกแล้วเนาะตอนนั้นสึกแล้วใหม่ๆสึกแล้วยังต้องอยู่วัดนะยังต้องอยู่วัดอยู่
ครับ ครับ
แล้วบัดนี้มีนอน หลับไปละแล้วก็ฝ
คัรับ
นตื่นกลางดึก อาจจะฝันเป็นฝันลามกแน่
ครับ
นะครับฝันว่าเขา คือมักเลข76ไว้แล้วบัดนี้คือมาฝันจั่งซี้ก็เลยคิดว่าเนาะ
ครับ
มาคิดว่าแบบนี้ก็เลยเอ้า มันสิแบบใดคือเลขสิถูกแล้วซั่นก็เลย
อืม
มั่นใจ ไอ้ตั้งท่าเอาตัวนั้นอย่างเดียวนะก็เลยบ่ได้คิดหยังหลาย
ครับ
บาดพอเลขออกมา761ว่าโอ้ยสิว่า176แน่ก็บ่เนาะซั่นดอก
<laughs>
คัน 176ก็สิได้หลายตังค์อยู่เนาะ
อือฮึ
ครับ
เพราะว่าซื้อแตะเลขอัน2ตัวไว้
ครับ เนาะ
มื้อนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
ครับ
คันยังจำย้อนหลังไปอีกได้ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันเข้าบ่มันตรงบ่
ค่ะ
ครับ
พอสะดวกมีเวลาอยู่เนาะ
ค่ะสถิติเก่าแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
หลังจาก1พฤศจิกายนนี่จำได้บ่
เดี๋ยว มื้อนี้เฮาค่ำแล้วเอาเป็นโอกาสหน้า
อ๋อ
เอา
ดีกว่าเนาะ
งวดหน้าซึ่งงวดนี้
อ่า
มาเอาเป็นงวดแรกแหกหมันหลังจาก
อืม
ที่ซึก
ซื้อออกมาแล้ว
<laughs>
ค่ะ
นะครับมันอาจจะ เป็นโชคเป็นลาภของท่านเฮางวดวันที่1ธันวานะครับวันที่16นั่นก็เสียดไปแต้มเดียวแม่นบ่ครับ
ก็ แม่น แม่น
ซื้อ2ตัวคือ76แม่นบ่ครับ
แม่นซื้อ2ตัวคือ7667
บัดออกมา57
761
อืมเลขก็ออก
761 เลขล่างออก 57นั่นครับ
57
แม่น
เอาวันนี้มั่นใจตัวใดที่สุดๆนะครับคือวงกลมสีแดงบ่ครับ
แม่นครับ มั่นใจมักหลายอันนี้คือมักหลาย สิเป็นจั่งใดนะครับถ้าจั่งใดถ้า
46
FC ท่านใดนะครับ FC ที่ติดตามรัตมณี channel กับ เฮฮาพารวยเนาะ
นี่ห้า ครับ
ค่ะ
ที่ติดตามอยู่ก็ลองเอาตัวนี้ไปตัดเลนเบิ่งนะครับตัดเลนให้มันครบสูตรเลยก็ได้นะครับบ่
ค่ะ
ครับ
ว่าสิเป็น6886อิหยังเสียนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัดเลนลองเบิ่ง บางที่ผมก็อาจสิบ่ได้ตรงสเต็ปปานใดถ้า ท่านใดที่พอมีทุนมีกำลังก็ เล่นครบก็บ่เป็นหยัง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าท่านใด ทุนน้อยอยากจะเล่นแค่นี้ก็ลองมึงนะครับแค่กลับตัวเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็เอาไปเบิ่งกับสูตรผู้อาจารย์ใดเพิ่นมีสูตรตัดเลขเนาะ
แม่นแม่นครับ
เลขดับเพิ่นจังเสีย
แม่นครับเก่าไปประกบกันไปเบิ่งพิจารณาใส่หลายๆทาง
ตัวใด ค่ะ มันก็สิได้น้อยตัวลงเนาะ
แม่นครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง FC
เอา
ก็ได้เนาะ
กับมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่ติดภารกิจหลายทาง
ครับ
แม่นจ้า
บ่มีเวลาได้มาตะเว้นนะ
ค่ะ
ครับ
ครับบ่มีเวลาได้มาตะเว้นก็ต้อง ขอโทษขออภัย FC ของทั้งสองท่านเนาะที่มาถ่ายทำในมื้อนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวงวดหน้าก็คงสิ สรรหาเวลาที่ให้มันมีแสงสว่างเพียงพอหรือว่าได้คุยกัน
ครับ ครับ
ยาวขึ้นนะ
ครับ
จะได้มองเห็นชัดๆว่า หรือผู้ใดที่จำได้นะครับผู้ใดที่จำงวดนี้ได้ เอาไปเป็นแนวทางก่อนก็ได้ครับแล้วก็จำไว้ว่า งวดนี้เพิ่นให้จั่งซี้ผมให้ไปจั่งซี้แล้ว ถ้ามันออกแล้ว มาเบิ่งย้อนนะครับเบิ่งย้อนว่ามันเข้าบ่นะครับที่ผมเฮ็ดไป
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันเข้าจั่งใดก็ค่อยติดตามในรอบต่อๆไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่า เฮาก็เอางวดนี้มาเป็นย้อนอันนี้แล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งสถิติเก่าเนาะจ้ะ
มันก็สิได้ แม่นมันก็สิได้
ครับ
จับจุดทันนะครับจับจุดทันว่า แนวทางชุดนี้ชุดเรานี่มันสิเป็นไปจั่งใดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆให้เอิ้นอาจารย์ซะเนาะเพราะว่าเราอาจารย์เป็นนักคำนวณหวยอยู่แล้วนะครับ
คง
ค่ะ
เราก็เฮ็ดมาเฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลีเฮ็ดจริงเฮ็ดบ่จริงก็เฮ็ดเพื่อว่าตัวเองแม่นบ่ข้างๆก่อนๆ
ครับ แม่นครับเฮ็ดเพื่อตัวเอง
เพราะว่าก็บ่ ทางช่องก็บ่ทันได้มาติดตามเราจริงๆเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่บาดนี้เราซื้อออกมาแล้วเราจะจัดให้เต็มเต็มชุดเต็มตัวงวดต่อไป
ค่ะสะดวก
นะครับ สะดวกแล้วนะครับป่านนี้
สะดวกแล้วตะกี้อยู่ในผ้าเหลืองกะ
ครับ
อ่า
เว้าลำบากเนาะ
เว้า
แม่นจ้ะ
มันเว้า
ลำบาก
มันก็ลำบาก
ลำบากบางคนก็สิว่าโอ้ยมาหาให้หวยจั่งซั้นจั่งซี้นะครับก็หลายสิ่งหลายอย่าง
อืมค่ะมันก็บ่เหมาะสมเนาะ
อันนี้ก็คือการแบ่งปันถือบ่ถือแม่นบ่แม่นก็อย่าว่ากันเนาะแม่นบ่ครับมันก็เป็นแต่เพียงแนวทางบางครั้งบางคราวมันอาจจะป่งก็ได้อาจจะพี่น้องอาจจะให้ได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับสำหรับแนวทางตัวเลขก็คือ
แม่นล่ะ
ที่โชว์เห็นนี่เด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปนี้นะครับ
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับนี่ นะครับ อาจารย์โคกหนองโนก็แล้วกัน
ครับ
ครับ เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับที่มาให้แนวทางแก่พี่น้อง FC นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค
ับ
ทั้งส่องช่องเนาะ
ะ
ครับ